แว่นตากันฝุ่น
เฮ้ย หัวเราะอะไร
เวลาผมทำหน้าเฉยๆอ่ะผมจะดูเครียด แต่ถ้าผมหัวเราะผมจะดูน่ารัก
มึงสองคนนี่กวนส้นตีนกูเหรอ เฮ้ยกวนตีนเหรอ
ใครพูดวะ
ถ้ามึงไม่อยากเดือดร้อน เอาคลิปมาให้กูซะดีๆ
อยู่ในคุกนี่ยังไม่เดือดร้อนอีกเหรอพี่แล้วคลิปอะไรผมไม่รู้
คลิปที่สสสมชาติส่งให้มึงไง
เรื่องคลิปอะผมไม่เคยได้รับ แต่ถ้าตอนที่ผมบวชอะก่อนสึกอะผมได้รับกฐิน
ดีมากคนเราถ้าได้บวชได้เรียนถึงกับรับกฐินถือว่าครบทุย คลิปอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ได้สู้ใช่ไหมอ้าวครับ ขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับ ขอความช่วยเหลือ
หยุด เดี๋ยวมึงจะโดนกูเนี่ย
เอาตัวไป
เดี๋ยว ไอ้สองคนที่ไม่เกี่ยว เราไปก่อน
โอ้ยใจกูคนเดียว
เฮ้ยพอก่อน เลือดมันจะออกแล้ว โอ้โห เลอเหรอ โอ้โห ชำนาญคุกเหรอ ฮะ จบไหม
ไม่จบ
ไม่จบเหรอ จบไหม
ไม่จบ
มึงไม่จบ แต่กูจบก่อน
พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะ
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์ Right Comedy สุดยอดในโลกเพีย